เมื่อให้เจ๊อรชรพากย์เสียง
โอ้ยแอดมินหลอกฉันมาทำงานรีวิวอะไรก็ไม่รู้ค่าจ้างได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะฉันจะมา present นะคะน่าจะเป็นแฟชั่นใหม่นะคะ เห็นเขาบอกว่ามันสวยมันปังมันโป๊เหลือเกินนะคะ นี่มีผีเสื้อนะคะ มีอะไรเนี่ยดอกไม้นะคะก็ตกกระต่ายนะคะ ที่คาบและดาบนะคะเขาลือกันว่ามันเปลี่ยนสีได้เพิ่มจริตความแบ๊วความเนียนนีนะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ มีอีดอกไม้บนหัวนะคะ ดอกไม้บนหัวไม่ใช่ว่าสีเหลืองอย่างเดียวแล้วคุณจะไม่ถูกใจ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกอย่างในร้านมันสามารถเปลี่ยนสีได้ตามจริตความต้องการของคุณได้เลย ดูอีผีเสื้อนี่นะคะ ผีเสื้อนะคะ ไม่มีตัวนะคะ มีแต่ปีกนะคะมานะคะ ก็ติดก็เพิ่มความเบลได้อยู่นะคะ เหมือน gift shop ตลาดล่างมากนะคะ ส่วนอีมีดดาบนะคะ มีดดาบเห็นว่ามีหลายสีใช่ไหมไม่ต้องตกใจค่ะ มันสามารถใส่ได้แม่งสี่สีเลยนะคะ เลือกได้เลยเพราะมันมีสี่รูแต่มันไม่จบที่สี่สีอะสิ ดาบมันมีเป็น10สีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สีอะไรสามารถไปแลกได้เลยนะคะ ดูได้เลยค่ะว่าใครชอบสีไหนนะคะ